นี่คือความแตกต่างของ ต้นมันที่ใช้สารปรับปรุงดินและยังไม่ได้ใช้นะครับ แถวนี้นะครับไปจนถึงนู้นนะครับ เป็นแถวที่ ได้ใช้สารปรับปรุงที่ตกค้างสารปรับปรุงดินที่ตกค้างในแปลงในการปลูกพืชล้มลุกมาก่อนนะครับ ส่วนตั้งแต่แถวนี้นะครับ เป็นส่วนที่ไม่ได้ใช้สารปรับปรุงดิน ซึ่งต้นมันพวกนี้นะครับปลูกในวันเดียวกันพันธุ์สายพันธุ์เดียวกันนะครับ สังเกตว่านะครับจุดที่ไม่ได้ใช้สารปรับปรุงดินเนี่ย ต้นเขาจะเล็กกว่านะครับ การเจริญเติบโตคนละรุ่นคนละสเต็ปเลยนะครับ อันนี้ก็เปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ วันเดียวกันสายพันธุ์เดียวกันใช้การดูแลเหมือนกันนะครับ แต่เมื่อปรับปรุงดินด้วยสารปรับปรุงดินอินทรีย์หมักแร่แล้วนะครับ ตรงนี้มันมองให้เห็นความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะครับ ซึ่งเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรอย่างเช่น คุณอ๋อยเบญจวรรณ ได้ลงมือทำและนี่คือคำตอบที่น้องมันนะครับ ส่งคำตอบให้กับ พี่น้องเกษตรกรได้อย่างชัดเจนนะครับ เดี๋ยวมาฟังคำ จากคำพูดจากเจ้าของสวนเขาเลยนะครับผม
วันนี้เกษตรกล้วยก็มา ชมสวน มันนะครับ มันแปลงนี้ไม่ธรรมดา มันชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ในการประกวดนะครับ รางวัลอะไรนะ ต้องคุยกับเจ้าของสวนเขาสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวหน่อยนึง
เบญจวรรณจอมทองค่ะอยู่บ้านหนองหินตำบลหนองหินอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
คุณเบญจวรรณ ตอนนี้คุณเบญจวรรณมีอาชีพอะไรต้องถามก่อน
เกษตรกรค่ะทำไร่
<laughs> เกษตรกรทำไร่นะครับ ปลูกมันปลูกอ้อยแล้วก็ด้านหลังก็คือยางพาราใช่ไหมครับ
ยางพารานี่ไม่ใช่ค่ะของเขาค่ะยางพาราโละแล้ว
ไม่ใช่เหรอ อันนี้เป็น background นะฮะโละออกแล้ว
โละแล้ว
เพราะดั้งเดิมนั้นเป็นสวนยางพาราใช่ไหมครับ
ยางพารา ค่ะ
ทำไมต้องเขาย้อนหลังหน่อยนึงทำไมถึงหันมาปลูกมันณทีแรก
ทำแต่ก่อนหนูทำ
ครับ
เป็นเนื้อย่างเกาหลีด้วยที่บ้านทีนี้กว่าจะเลิกร้านก็ดึก
อืม
มาตื่นขึ้นมามากรีดยางอีก
อืม
มันก็เลยไม่ไหวก็เลยลูกเรียนจบก็เลยโละปลูกมันให้มันได้
อ๋อ ไม่ไหวกับการตื่นที่ตื่นดึกมากรีดยาง
เนาะใช่ค่ะกว่าจะเก็บร้านเสร็จก็5-6 ทุ่มแล้วตี 1ตี 2ลูกมากรีดยางอีกโอ้ไม่ไหวก็เลยดันจน
อืม
พอลูกเรียนจบปุ๊บก็เลยตัดแล้วมาปลูกอ้อยปลูกมัน
ปลูกอ้อยปลูกมันรายได้รายปีเนาะเท่ากับว่าตอนนี้ทำต่อเนื่องมากี่ปีแล้ว
แต่ก่อนก็เกิดมาก็เห็นมันสำปะหลังเลย
อ๋อแปลว่าทำตั้งแต่เด็กๆแล้วกับพ่อกับแม่ตามกันมา
<laughs> ใช่
แล้วหลังๆนี่เห็นว่าพัฒนาขึ้นศึกษาเรียนรู้แนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการปลูกมันในการปลูกอ้อยมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับ จนถึง ปีที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จยังไงลองเล่าให้ผมหน่อยนึง พี่
ปีที่ผ่านมาหนูคือหนูปลูกมันหนูจะ
ครับ
คัดต้นพันธุ์ค่ะเพราะว่าต้นพันธุ์
อ่า อ๋อนี้ก็ถือว่าจะมาเผยเนาะเผยวิธีทำยังไงให้ได้ระดับหนึ่งของจังหวัดได้หนึ่งคือการคัดต้นพันธุ์
ค่ะ คัดต้นพันธุ์
คัดยังไงคุณเบญจวรรณลอง
ถ้าต้นไหนมันเป็นโรคหรือต้นไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอา
อ่า อ่า ไม่เอา
คัดต้นพันธุ์นี่หนูจะไม่ให้คนอื่นตัดให้เลย
อ๋อครับ
<laughs> เพราะว่าไอ้ต้นพันธุ์เนี่ยมันสำคัญเนาะเรา
ครับ
อันไหนสำคัญเราก็ต้องทำเอง
ครับ
เราก็ต้องตัดต้นพันธุ์ที่มันดีแล้วก็
ครับ
ตัดต้นพันธุ์มาแล้วก็เราก็มาเตรียมดินเตรียมดินเตรียมดินค่ะ
ครับ เตรียมดินนี่ก็คือไถ
ไถพัวไถผานสาม
กี่รอบ พันสามก่อนนะครับ
ค่ะผานสาม แล้วก็มาแปรด้วยผานสามอีก
แปร1,300 ไถ1,300แปร1,300ก็คือไถลึกเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
นะครับ40-50 เซนเลย
ใช่ ถ้าผานสามสองครั้งถ้ายังไม่ดีบางทีก็มีผานเจ็ดอีกรอบ
โอ้โหแปลว่ามีรถไถเองใช่ไหม
<laughs> รีบรถไถเอง <laughs> ไม่ไหวค่ะ
โอ้ถ้าจ้างคงไม่ไหวใช่ไหมอ๋อมีรถไถเองนะก็คือเป็นเจ้าของ
ค่ะ
รถไถมีกิจการการไถ
ใช่ค่ะหนูว่าถ้าดินดีทำถ้าดินมันดีมันก็มีใช่ไปกว่าครึ่งนะ
ก็คือเน้นในการเรื่อง เตรียมดิน
เตรียมดิน
อ่า
แล้วก็ท่อนพันธุ์ก็ต้อง
อันดับสอง
ค่ะพยายามเอาต้นพันธุ์ที่สะอาดค่ะอาจารย์
อันไหน อันไหนหนึ่งกับสองเตรียมดินกับท่อนพันธุ์ ตอนนี้สูสีกัน
<laughs> สำคัญเท่ากัน
สำคัญเท่ากันนะครับ
ค่ะ
แล้วคัดต้นพันธุ์ที่สะอาดปลอดโรค
ค่ะ
ไม่มีโรคนะครับตอนนี้อย่างแปลงด้านหลังเราค่อนข้างเกือบ 100% เนาะ
ค่ะ
ที่มองไป แปลงนี้เป็นแปลง น้ำหยดใช่ไหมระบบน้ำหยดนะครับ
น้ำหยดค่ะน้ำหยด ใช่ค่ะ
เพราะว่าคุณเบญจวรรณทำทั้งน้ำหยดแล้วก็
เทวดา
พึ่งเทวดา
<laughs> พึ่งเทวดา
แต่ไม่รู้จะเป็นที่พึ่งหรือเปล่าที่อื่นตกที่นี่ยังไม่ตกใช่ไหม
ยังไม่ตกเลยค่ะ
<laughs> นี่แหละครับพึ่งเทวดาก็เป็นแบบนี้แต่ถ้าพึ่งน้ำหยด มันเห็นผลผลิตยังไงครับ
ค่ะ ก็
เมื่อเปรียบเทียบกับ
คือหนูปลูกหนูไม่ปลูกถี่นะคะระยะร่องหนูก็ใช้ระยะเมตร 20ค่ะ
อ๋อก็คือมีระยะร่องที่ห่างพอคือเมตร
ใช่
20
ค่ะให้มันได้แสงด้วยแล้วระยะปลูกหนูก็ใช้เมตร
ครับ
20คูณเมตร 20แต่ปีนี้
เอ้าทำไมมันชนกันหมดแล้ว
มันงาม
ก็เหมือนทีนะอันนี้คือเมตร
<laughs> ค่ะ
20นะครับผม
ค่ะแต่แปลงนี้ใช้เม็ดหนึ่งค่ะบางแปลงหนูก็ใช้เม็ดยี่คูณเม็ดยี่แล้วแต่ดินเรา
อ๋ออันนี้แปลงนี้ทั้งหมดเนี่ย
เราจะ สมมติว่าเราปลูกเม็ด20คูณเม็ด20เราจะกะแล้วไร่1,200ต้นเราจะคำนวณเอาต้นละ
ครับ
7 โล8 โลเงี้ยเราก็
ครับ
คือมันงามเท่ากันเราสามารถมันใกล้เคียงค่ะเวลาขุดมา
ครับ ครับมันก็จะได้คำนวณได้ว่าเราจะได้เท่าไหร่
ค่ะเราจะการเง่าเท่าไหร่สมมติว่าปีนี้เราปลูกพันเง่าสักเง่าละ8 โลเงี้ยก็ได้8 ตันประมาณใช่
8 ตัน นี่แปลว่าประเมิน
ประเมินตั้งแต่
ตอนเตรียมดินแล้วตัดต้นแล้วว่า
ตัดดูแล้ว <laughs> เราจะปลูกกี่ท่อนเนี่ยเราจะเอาท่อนเท่าไหร่คำนวณไปแล้ว
แล้วมีวิธีการไหมไอ้ที่คัดเลือกต้นพันธุ์หนึ่งไม่เป็นโรค อย่างเดียวใช่ไหม
แล้วก็
สมบูรณ์
ค่ะไม่เป็นโรคแล้วก็ลำที่สมบูรณ์ลำที่ไหนที่มันไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอา
ครับ
ต้นพันธุ์สะอาดแล้วก็ต้นสมบูรณ์
ครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เราก็มาเตรียมดิน แล้วเราก็ยกร่องวางสายน้ำหยด
ครับ
แล้ว ก็ปลูกแล้ว ที่นั่นเราก็ฉีดฮอร์โมนด้วยค่ะปลูกทางใบ
ให้ปุ๋ยทางใบด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับทางดินก็ให้เหรอครับ
ทางดิน
ทางใบก็ให้
ใช่
แล้ว ตอนนี้ที่ได้ประกวดเนี่ย ใครเป็นคนมองเห็น หรือว่าเราส่งเข้าประกวดเอง
อ๋อไม่ได้ส่งค่ะเราก็ทำอยู่ของเราอะค่ะผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อผู้ใหญ่บ้านมามองเห็น
ค่ะ
ทำไมอ่ะโอ้โห เนื้อที่ตั้งกว้างขวางแล้วทำไมต้องมาเอาของคุณเบญจวรรณครับไป
พอดีเรามีเราที่ทำเป็นระบบน้ำหยดแล้วก็เราทำเป็น
อื ม
คล้ายๆว่ามีอะไรมีแบบแผนเขาก็เลยมาถามก่อนแล้วเขาก็เลยว่าเออ ลองเข้าประกวดไหมเขาก็เลยไปติดต่อทางอำเภอพอดีเกษตรอำเภอก็ออกมาดูเขาก็เออน่าจะได้เขาก็เลย
ก็คือมีแบบแผนวางแผนก่อนที่จะทำและประเมินสถานการณ์ล่วงหน้าว่าแปลงนี้จะได้เท่าไหร่แปลงนู้นจะได้เท่าไหร่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เทวดาจะได้น้อยหน่อยนึงใช่ไหม
ใช่ค่ะถ้าเทวดาแล้วก็ มันไม่งามแล้วก็ขยับเข้ามาจากเมตร20ก็80หรือเมตร
อืมให้จำนวนต้นช่วยหน่อยนึง
เพราะว่า ช่วยหน่อยใช่ค่ะ
แล้ว ผลที่ทำเทวดาไร่หนึ่งตกเท่าไหร่อ่ะคุณเบญจวรรณ
ไร่หนึ่งหนูเคยชั่งนะคะ
ครับ
เง่าหนึ่งถ้ามันดีๆหน่อยก็8 โล9 โล10 โลแต่มันก็ไม่เสมอเหมือนระบบน้ำหยด
อืม
เฉลี่ยแล้วก็ประมาณ5 ตัน
อ๋อถึงมี8มี9แต่มันก็มี4บ้างมี 3บ้างนั่นแล้วถ้าเป็นระบบเทวดาเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่พื้นดินตรงไหนสมบูรณ์หรือชุ่มเย็นเก็บความชื้นได้ดีดีใช่ไหม
ใช่
ก็ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับระบบเทวดานั่นแหละเนาะเทวดาเป็นคนส่งเสริมแต่ถ้าระบบน้ำหยดใครเป็นคน กำหนดแล้วกันทีนี้
เรา
เราจะให้ชุ่มเท่าไหร่
<laughs> เปิดน้ำเลย
เปิดเท่านั้นใช่ไหมครับจะเอาเหมาะจะเอาพอดีแล้ว
ใช่ค่ะ
การให้น้ำเนี่ยให้ปุ๋ยไปด้วยไหมทางดิน
ไปแต่ก่อนไม่ได้ให้ค่ะให้แต่น้ำแต่ตอนนี้มี หนูใส่น้ำหมักไปด้วยค่ะบางทีก็ใส่สูตรสาม
อ๋อ ก็คือใส่น้ำหมักคือน้ำหมัก
น้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์พจน์ค่ะ
อ๋อคือใช้น้ำหมักหลักหมื่น
ค่ะ
ที่
ปล่อยไปตามน้ำ
ปล่อยไปตามน้ำก็คือ
ค่ะแต่ใช้แต่สูตรสามนะคะ
แต่ใช้สูตร3นะครับใช้แต่สูตร3
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อป้องกันเรื่องโรคใช่ไหม
โล
ป้องกันเรื่องโรคคือเชื้อราแบคทีเรียไวรัสไอ้พวกที่มันจะเข้ากับ
ค่ะ อันนี้ก็ปล่อยไปแต่ไม่ได้ปล่อยบ่อยเหมือนกับเราฉีดทางใบปล่อยไป น่าจะ2 ครั้งค่ะ
อ๋อ2 ครั้งอันนี้อายุเท่าไหร่ครับน้องมันที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ย
ค่ะ จะ2 เดือนแล้วค่ะ
จะ2 เดือนแปลว่ายังไม่ถึง
ค่ะหนูจดไว้อยู่ว่าปลูกวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้
ประมาณแต่วันนี้จากที่เรามองไปข้างหลังนี่พอใจไหมกับมันเดือนกว่าๆเนี่ยครับ
พอใจค่ะ
ทำไมถึงพอใจนะเดี๋ยวพูดถึงก่อนระบบน้ำหยดเห็นว่าปล่อยน้ำหมัก อินทรีย์
คิดใช่ค่ะ
ใช่อินทรีย์น้ำหมักอะไรอินทรีย์เนาะหมักด้วยจุลิ 15 พดของอาจารย์พจน์
ใช่ค่ะ
น้องก็เอามาใช้ แล้วไปรู้จักไอ้น้ำหมักนี่มาจากไหน
YouTube ค่ะ
อ๋อครูยูครูยูนั่นเองศึกษาแปลว่าเป็นคนชอบศึกษาดูใน YouTube
ใช่ค่ะ
แล้วก็เอามาล
ใช่ค่ะ
องจุดไหนก่อนตอนแรก
เลยแรกก็ลองกับพริกค่ะครั้งแรกเลยลองกับพริกเพราะว่า
อ๋อ ไม่ได้ใช้กับมันก่อนคือใช้กับพริกที่ปลูกพริกปลูกอยู่ตรงไหนมาก่อน
ไม่ค่ะ ค่ะ ปลูกพริกตรงนั้นแหละค่ะที่แรกก็ปลูกพริกตรงนี้ไม่ได้เก็บป
อ๋อ
ลูกประมาณสัก พันกว่าต้นตำส้มตำยังไม่ได้เลย <laughs> ทีนี้ก็เลยไปศึกษาก็เลยเห็นปุ๋ยอาจารย์พจน์ก็เลยเรามาฉีดอ้าวได้เก็บได้ขายด้วย
ครับ อ๋อ ครับ
ก็เลย มาปลูกพริกแล้วก็มาลองปลูกแตง
ครับ
แล้วก็ปลูกมะเขือทีนี้มีปีนี้ค่ะเอามาลองใส่มัน
ครับ
ปีที่แล้วก็ใส่อยู่แต่ไปใส่ช่วงท้ายๆที่หนูไปเอาอะค่ะ
กระท้ายก่อนเก็บผลผลิตแล้ว
ค่ะ แต่ต่อปีนี้เริ่มตั้งแต่ทีแรกเลย
อ๋อตั้งแต่เตรียมดินเลย
ใช่ค่ะ
ไถแล้วก็ใส่หว่าน
ค่ะหว่าน
สารปรับปรุงดิน
สารปรับปรุงดินแล้วก็ปล่อยไปทางน้ำหยดกับ
อ๋อ กี่กระสอบพื้นที่นี้
แล้วหนูโทรไปถามอาจารย์บอกว่าอาจารย์บอกว่าใส่ไอ้กระสอบหนึ่งน่ะหนูหว่านให้มันได้สี่ประมาณสี่แถวค่ะยกร่องแล้วค่อยหว่าน
อ๋อกระสอบหนึ่งให้ได้4แถวแถวก็ยาวนะ
ค่ะ ยาว
นี่กระนู่ถึงล่มบุญไหม
ค่ะไม่เปลืองตรงนี้น่าจะหมดประมาณ16-17 ลูกอะค่ะ
16 17 กระสอบ
7กระสอบค่ะ
ก็ประมาณ400โล400กิโลเนาะ
ค่ะที่แรกถ้ามันมีเยอะหนูว่าจะหว่านก่อนค่อยไถแต่โอ้คิดแล้วมันน่าจะไม่พอก็เลยกลัวไม่ได้ทุกร่องก็เลย
อ๋อนี่ไปเหยาะไว้ตามต้นที่เราปักต้นมันไว้
<laughs> ค่ะคือยกร่องแล้วก็หว่าน
อ๋อสันแปลงสันร่องไปเลยแล้วก็ค่อย
ค่ะ ใช่
เสียบต้นมันทีหลัง
เสียบ ใช่ค่ะ
อันนี้แค่ในเหยาะนะ
เดี๋ยว
เพราะว่าตามสูตรของอาจารย์พจน์เนาะอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมจะใช้อัตราที่ ถ้าไม่เคยในการเตรียมดินเลยก็คือ1ตันต่อ1ไร่
อืม
ก็คือ40กระสอบ
ต่อไร่
ต่อไร่แต่เราใช้ ไม่ถึง20กระสอบ
<laughs> ครึ่งตัน
ใช้สุดไปแค่ครึ่ง
ใช่ค่ะ
ใช้ไป 40% <laughs> ใช้ไป 40% แล้ว 40% เนี่ยมันตอบโจทย์ไหมเราตอนนี้มองแล้ว
หนูว่ามันก็ดีกว่าเราไม่ใช้นะคะ
ครับ
เนี่ยตรงนั้นก็หว่านแค่หว่านตรงนี้มีของเก่าด้วยมันก็ต่างขนาดนี้ถ้าเราใส่เยอะก็น่าจะดีกว่านี้ค่ะ
อ๋อแปลว่าตรงนี้เคยใส่อะไรมาก่อน
แตงโม
เคยใส่แตงโมมาก่อนมันก็เลยตกค้างตรงนี้
ใช่ค่ะ
ทำให้ดินตรงนี้ดีกว่าตรงนู้นที่ไม่ได้ใส่ที่ไม่ได้ปลูกแตงโมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเราจะมาตรมองเห็นความแตกต่างของ กี่แถวนะที่คุณเบญจวรรณ
ค่ะ 12 แถวค่ะขนาดโดนแดดเขายังไม่สลดเลยค่ะ
ใบสู้แดดใบใสวิบวับวิบวับนะครับไม่เหี่ยวไม่สลดตอนนี้
ต่างกันเลย อืม
แดดจะออกเลยนะครับสลบแน่ๆนะครับสลบแน่ๆเลยก็ต้องมาคุยกันที่ร่มเท่ากับว่า ตอนนี้ ผึ้งจุลินทรีย์
ค่ะ
เต็มรูปแบบไหมตอนนี้ครับ
เพิ่งกินดินทรีย์เต็มรูปแบบหมายถึงไม่ใส่เคมีเลยยัง
ก็คือใช้ทางปรับปรุงดินแล้ว
ค่ะ
ฉีดทางใบด้วยไหมครับ
ฉีดค่ะ
ฉีดด้วยกี่วันฉีดครับ
7 วันฉีดค่ะ
7 วันฉีดโอ้โหขยันมากนะครับ ทุกสัปดาห์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะคือถ้าฉีดวันเสาร์จดค่ะถ้าฉีดวันเสาร์ก็คือทุกเสาร์
นี่อันนี้จดไหม เนี่ยครับสังเกตว่าเกษตรกรที่มีความตั้งใจจริงๆนะครับก็จะทำเป็นระเบียบเลยก็คือถ้าเป็นเสาร์ก็เป็นวันเสาร์ตลอดเลย
เสาร์ค่ะ
นะครับนอกจากภารกิจจริงๆ
ใช่ค่ะถ้าจะสมมติว่าวันเสาร์เราติดธุระเราก็มาฉีดวันศุกร์ถ้าไม่วันศุกร์ก็เป็นวันอาทิตย์
แค่เลื่อนแค่1วันนะครับอันนี้เท่ากับว่าอันนี้อัตราความผิดพลาดนะครับในการประเมินสถานการณ์ที่เราใช้มันจะ ไม่พลาด
ค่ะ
เพราะว่าเรากำหนดได้แล้วเราจะสรุปได้ในรอบปีเลยว่าเราฉีดไปกี่ครั้งเราจะรู้เลยแล้วกี่ครั้งในช่วงแต่ละเดือนเนี่ยเราก็จะรู้เห็นความแตกต่างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เดือนกว่าๆน้องฉีดไปกี่ครั้ง
เดือนตอนนี้ก็คือ น่าจะได้ประมาณ เดือนหนึ่งสี่น่าจะประมาณ7
4
ครั้งแล้วค่ะ
7 ครั้งแล้ว
ค่ะ
อีกรอบหนึ่งจะครบ2 เดือนแล้ว
ค่ะก็จะเปลี่ยนสูตรแล้วค่ะ
ตอนนี้ใช้สูตรอะไรครับตอนนี้
สูตรหนึ่งค่ะ
อ๋อคือใช้สูตรหนึ่งอย่างเดียวไหมหรือว่าใช้อย่างบ้าง
ก็ใช้ฮอร์โมนพวกเป็น
ธาตุ
ธาตุรองธาตุเสริมด้วยค่ะ
อ๋อธาตุอาหารรองอาหารเสริมด้วย
ค่ะ
แล้วอย่างอื่นอีกไหมปุ๋ยเกล็ด
ใช้ปุ๋ยน้ำค่ะปุ๋ยน้ำแต่เป็นปุ๋ย
ปุ๋ยน้ำอ๋อปุ๋ยน้ำ
หลัก
ปุ๋ยหลัก
NPK ค่ะปุ๋ยน้ำ
NPK อ๋อปุ๋ยน้ำ NPK ใส่เน้นตัวหน้าตัวหลังตัวท้ายตอนนี้ที่ใส่ช่วงนี้
ตัวหน้าค่ะ
เน้นตัวหน้าเนาะ
ค่ะ
บอกสูตรได้ไหมมีเลขอะไรบ้างเลขอะไร
ได้ 2555ค่ะ
อ๋อเป็นปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยน้ำตาลปุ๋ยเกล็ดก็ได้นะแต่ของน้องเบญจวรรณจะใช้ปุ๋ยน้ำนะที่มันละลายแล้วในน้ำใส่กี่ซีซีครับ
ค่ะ ใช่ ตอนนี้ปุ๋ยน้ำที่แรกหนูเริ่มฉีดที่แรกตั้งแต่อายุ7 วันเนาะหนูใส่20
ครับ
ซีซีต่อน้ำ20 ลิตร
ครับผม
แต่ตอนนี้หนูใส่30 ซีซีค่ะ
เพิ่มเพราะว่า
ค่ะ
เขาโตขึ้น
เขาโตขึ้น
ต้องกินมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะแต่2 เดือนหนูก็จะเปลี่ยนนะคะ
หนู
เปลี่ยน
หลัง2 เดือนนั้นหนูจะเปลี่ยนเป็นอะไร
เป็นปุ๋ยสูตรสองค่ะของอาจารย์พจน์ค่ะ
เป็นสูตร2สูตร2ของอาจารย์พจน์ก็จะบำรุงเรื่อง สูตรหนึ่งบำรุงเรื่องโครงสร้างต้น รากใบอันนี้สูตรหนึ่งก็รอให้ครบ2
ค่ะ
เดือนเต็ม
ค่ะ
น้องเบญจวรรณก็จะเปลี่ยนหลังจากเข้าเดือนที่3ปุ๊บก็เป็น สูตร 2บำรุงเรื่องผลผลิตละ
ค่ะ ค่ะ
ผลผลิตของมันก็คือสะสมแป้งหรือขยายหัวนั่นเอง แล้วสูตรหนึ่งใส่อยู่ไหม
สูตรหนึ่งตอนนี้เหรอคะหรือจะใส่
หลังจากที่เราใช้สูตร2แล้ว
หนูยังไม่แน่ใจเลยถามอาจารย์เยอะ
ก็ช่วงแรกก็ควรจะบำรุง
จะให้อาจารย์แนะนำด้วย
ช่วงแรกก็ควรจะบำรุงก็ควรจะใส่ ตอนนี้ใส่อยู่กี่ซีซีนะครับ
ตอนนี้ใส่
สูตร 1
น้ำหมัก สูตรหนึ่งหนูใส่50ค่ะ
50ก็เพิ่มปริมาณนิดนึงนะครับอีกเที่ยวสุดท้ายนี่ก็เพิ่มเป็น100ได้เลยนะครับ100ซีซีนะครับพอถึง
ใช่ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนมาใช้สูตร2ปุ๊บสูตรหนึ่งก็ติดไปสัก50 ซีซีเพราะว่า
อ๋อค่อย
ต้นเขาก็ต้องสร้างใบ
ๆอ๋อ
ลำต้นเขาขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
รากเขาก็ต้องยังสร้างรากเพื่อหาอาหารอยู่แต่สูตร2นั้นก็จะเยอะกว่าสูตร1นะครับก็จะใช้ที่100 ซีซี
ค่ะ
เพื่อจะสะสมแป้งอาหารเพื่อจะระเบิดหัวขยายหัวนั่นเองนะครับอันนี้เราก็สามารถฉีดไปเรื่อยๆตามที่น้องเบญจวรรณสะดวกละนะครับเพราะว่าเราใช้เดินหรือใช้โดรนฉีดนะ
ค่ะ ตอนนี้ใช้เดินค่ะ
ที่ใช้เดินเพราะมันไม่เยอะเนาะ
ค่ะ
แล้วมาเจอแปลงมันสำปะหลังของคุณอ๋อยเบญจวรรณ กันต่อในคลิปต่อไปเกษตรกล้วยจะอัปเดตติดตามข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลมันสำปะหลังทำให้หัวใหญ่ หัว สมบูรณ์ต้นสมบูรณ์นะแข็งแรงสร้างรายได้ อย่างยั่งยืนให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้เกษตรกล้วยกล่าวว่าสวัสดีครับ